Make benefit from games. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Grand Theft Auto San Andreas The Definitive Edition นะครับลุงพีจะเล่นด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของซีซ่ากันต่อเลย หลังจาก part ที่แล้วที่เราเจอทุกข์ทรมานกับ แคทเธอรีนา โอ้ยโซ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  ไม่นะ ผมอุตส่าห์จะไปจีบกับเดนิสโรบินสันแต่ผมต้องมาเจอ บังคับโดนด้วยแซ่ตีนี่แน่นี่แน่ดีนะถ้าเกิดว่าเขาไม่เอา dialogue แบบของภาค 4 มา
นี่แน่นี่แน่ฝรั่งบ้าชอบถูกตีอยู่เรื่อยเลย
เอามานี่ peak เลยนะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจของซีซ่ากันต่อเลย ดูซิว่าเราจะได้ไปซานเฟียโรตอนไหน แต่เราน่าจะได้ไปลาสเวนทูรัสก่อนซานเฟียโรนะ ไปซีซ่า เราจะได้เอาตังค์ไปช่วยพี่เราเอ้ยแป๊บโอ้ยต่อไม้ต่อไม้เอากดผิด ไปไปไปมาเฮ้ยแข่งรถอีกปะเนี่ย ฉันไม่ได้เอารถแท็กซี่มาวะช่างมันไป เฮ้ยคลอสสปีด ได้แฟนใหม่แล้วนี่ ขอให้โชคดีนะ บ้าเอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
ไอ้ชั่ว
อะไรอ่ะฉันทำอะไรให้อีกอ่ะ
อ๋อนี่คือสิ่งที่แกไปหมกมุ่นมาเหรอฮะนี่คือแกตอบแทนความอ่อนโยนของฉันด้วยรถคันนี้เหรอแทนผู้หญิงจริงๆเนี่ยนะ
ฟังนะแคทเธอรีน่าไหนเธอบอกเองว่าระหว่างเราเป็นแค่หุ้นส่วนกัน
แกนี่เป็นผู้ชายแบบไหนกันที่ฉันบอกว่าหุ้นส่วนหมายความว่าฉันรักแกตั้งหาก
อะไรวะเนี่ย
เวลาฉันบอกฉันไม่สนใจแกอีกต่อไปแล้วนั่นหมายความว่าฉันต้องการแกและถ้าฉันบอกฉันคิดถึง
เดี๋ยวแคทเธอรีน่าเดี๋ยวก่อนปล่อยรถฉันไปเถอะฉันทำไปก็เพราะเรานะเพื่อฉันและเธอ
มันสายเกินไปแล้วฉันไม่รักแกแล้ว ฉันรักคนอื่นแล้วโอเค
อะไรนะแล้วนี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เลยหาที่ระบายสักหน่อยถือว่าระบายได้ดีเลย เหมือนตีผู้ชายด้วยกระทะตอนที่มันหลับอยู่ นี่ข่าว นี่คือแฟนใหม่ของฉัน หึงไหมล่ะ แกจะสู้เพื่อฉันไหมล่ะ ฮะ
ไม่ครั้งนี้ยอมได้นะ
แกมันหึงแล้วก็ขี้ขลาดเอาละไปแข่งได้แล้ว
โถคลอสไม่น่าเลย หนังบ้าเอ้ย เดี๋ยวก็รู้คลอสเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ขอให้โชคดี มาครั้งนี้แข่งกับคลอสผมไม่ได้เอาแท็กซี่มาเสียดายว่ะโถ่เอ้ย โอ้ยังไงมันก็บังคับอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยน่าจะบังคับอยู่แล้วล่ะจริงๆเฮ้ยมันบังคับอยู่แล้วให้เราไอ้นี่ โชคดีนะคลอสนะขอให้โชคดีกับความรักฉันมายินดีให้กับรักที่สดใสอ่ะ ฉันมายินดีจริงๆนะคลอสนะฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ฉันมาปลาบปลื้มนะเพราะว่าฉันเองก็รู้ชะตากรรมว่าแกจะต้องเจออะไร <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่าเว้ยคลอส ผมคิดถึงแท็กซี่ผม เอาแท็กซี่ผมคืนมา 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เอาแท็กซี่ผมคืนมาแล้วมันก็ลื่นจริงๆ โอ้ยลื่นจริงๆลื่นเว้ยลื่นจริงๆทำไมต้องใส่ลูกคอด้วย โอ้ยเสียวเว้ยเสียวเสียวเหลือเกิน โอเค โอ้ยเพลงนี้ก็นี่ มาดีเปลี่ยน Radio X Radio X โอเค อย่าชะลออย่าชะลอ เอาละ ผมก็กลัวลิขสิทธิ์เหมือนกัน แพ้ก็กลัว ลิขสิทธิ์ก็กลัว เอาอะไรก่อนดีวะเอาลิขสิทธิ์ดีกว่า กลัวลิขสิทธิ์เดี๋ยวคลิปไม่ได้ดู <laughs> ไป ชนะแล้วมันจบแล้วชนะแล้ว เห็นไหม วู้ฮู้ เฮ้ยไม่ใช้แท็กซี่ก็เฟียวได้แต่ตังค์ไม่ได้เซ็งเลย ไหนฉันอยากรู้ ว่าคลอสสปีดจะว่าไง
เมื่อกี้แกได้เปรียบอะ
ขับเก่งมันคนละเรื่องกับเอาเปรียบเลยนะ
แกคิดว่าแกฉลาดเหรอเปล่าเลยแกมองข้ามประเด็นหลักไปไม่ใช่แค่แข่งเท่านั้นแต่เขาทำให้ฉันประทับใจด้วยฮะแกจะว่ายังไง
จะเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบก็ ยังไงก็ช่างเถอะนี่ชนะได้รถหรือได้เงิน
เอาไปซะ โชคดีคุณจอห์นสันฉันจะไม่คิดถึงแกอีก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสินางบ้า นี่มันอะไรอ่ะ
โรงรถที่ไม่ได้ใช้ที่ซานเฟียโรที่รักของฉันต้องการรถเพื่อที่จะได้ไปเมืองลิเบอร์ตี้
เมืองลิเบอร์ตี้เหรอ อ๋อทำไมมีอะไรน้อง ยังไงก็ช่างอ่ะขอให้โชคดี
แน่นอน
ได้
โอเค
ไปเลยฉันไม่คิดถึงเธอหรอกนะ
โชคดี
ขอให้โชคดี เรียบร้อย ได้ไปซานเฟโรโรงรถ แหมได้รถมา ไม่ได้ตังค์แต่ได้ รถลงรถที่ซานเฟโรนะครับเรียบร้อยผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะลงไป save ก่อนสักพักเดี๋ยวโทรศัพท์มาเราจะได้คุยโทรศัพท์ผ่านแล้วจะ อีกแล้วโทรศัพท์ไม่มาเพราะมัน bug เมื่อกี้นี้นี่ไงมาละโอเครับเลย ว่าไงอ่ะ เฮ้ข่าวเพื่อน ตอนนี้ฉันมีมัวมัวที่นายกำลังตามหาอยู่ แต่ว่านายต้องระวังนะอาจจะมีคนแอบฟังเราอยู่ ฉันมีของอยู่บ้านเขียวบนหุบเขา มาเอาไปซะโว้เพื่อน ฉันไม่รู้จักแกนะ โทรแกล้งเฉยๆเนอะ Oh the truth the truth โอเค เฮ้ย เดี๋ยว แท็กซี่ แท็กซี่ เดี๋ยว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  Are you going to San Fierro? ไป เตรียมย้าย ว่าไง ฉันมีของที่นายต้องการครบแล้วเพราะฉายเดี่ยว มันอยู่ในยานแม่ ข้างหลังเนี่ย ขอบคุณนะพวก นี่ตังนะ หมดเวรหมดกรรมแล้ว ทุกอย่างกลับไปอย่างที่ควรเป็น กลับไปในไข่ โอม เฮ้ยพวกข้างในเนี่ยน่าจะมีประมาณ2 ตันเลยมั้งเนี่ย ไม่ใช่สองแต่เป็นสาม แล้วนั่นมันเสียงบ้าอะไร ไอเสียงมา chopper เลย โอ้พวก รัฐบาล ไอ้ชั่วเอ้ย นี่เพื่อนอย่าโยนมาที่ฉันนะแกตั้งหากที่ไปยุ่งกับเทนพันนี่อ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ ใจเย็นน้องชาย ตื่นกลัวเป็นหนทางสู่กรรมชั่วนะ ให้ตายดิ เราต้องเผาพวกนี้ให้ราบเป็นหน้ากอง หวังว่าพระเจ้าจะให้อภัยเราเนอะ มาได้เวลารีบทำลายหลักฐาน เผากัญชา ไม่น่าเลย ของดีๆนะเนี่ย รีบเผารีบเผา ตำรวจจะมาภายใน5 นาที รีบเผารีบเผา โอ้ย ไหนวะทำไมแกไม่ช่วยฉันเผาเลยวะฮะ เฮ้ยช่วยฉันเผาดิ ไอ้บาทรูธ พวกช่วยฉันเผาดิพวก อุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยลืมไปเราทนไฟแล้วที่จริงเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวไฟอีกต่อไปเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าผม fireproof เฮ้ยไฟมา อย่างกับ Human Torch โชคดีนะเนี่ยที่ผมไม่เป็นไร <laughs> พอรู้ว่าในอนาคตจะมีภารกิจอะไรแบบนี้ยังไงแล้ว ผมเลยไม่กลัว แล้วทำไมตรงนั้นเหลือ1อันวะเนี่ย ฮะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่รีบ4 นาที อ้าว พังแล้วพังตรงนี้ทำไมมันเขียวตรงนี้ฮะ เร็วเร็วเร็วโอ้พี่ไม่ช่วยผมเลยเนี่ยโอ้ย อะไรวะเนี่ยฮะ AI อะไร ไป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  แผงยาวนี่แผงยาวนี่แผงยาวนี่ไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปแล้วครับไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไอ้กลวกเอ้ยไอ้เจ้าหน้าที่กลวกเอ้ยโอ้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลยร้องไห้เพราะละอายใจใช่ไหมล่ะเปล่าจะวูบเนี่ยขืนสู้ต่อไปก็เจ็บตัวเปล่าๆเร็วน้องชายเข้ารีบกลับไปที่ยานและออกไปจากที่นี่เร็วเลยไปเอารถและสตาร์ทรอเลยเดี๋ยวผมเผาเสร็จเดี๋ยวจะตามไป โอ้ยผมก็เริ่มเมาแล้วเหมือนกันรู้สึกเซเซ สูดอากาศปุ๊บทำไมป่ามันสีเขียวแต่ฉี่ผมมันสีม่วงวะ เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาแล้ว เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาได้นิดนึงละ เริ่มเมาได้ทีละ มันเป็นวิธีที่เผาที่เร็วที่สุดก็คือโยกซ้ายโยกขวาไปมาแหละ ไม่เริ่มเมาเริ่มเมา หรือว่าผมจะเมาเพราะ การ control ผมเองไปเรียบร้อย ไปคุยกับไอ้ทรูธ รอก่อนความจริงรอก่อน โอ้ยวิ่ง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  โอ้ยเมาเมาเมาเลยกองเซกองเซกองเซ เอาขึ้นขึ้นดิขึ้นขึ้น เรามี chopper ตามมาเราหนีไม่พ้นหรอกนะ เดี๋ยวก่อนฉันมีของเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี้เก็บไว้ใช้เวลานี้โดยเฉพาะเลย โอ้พระเจ้าช่วยแม่ย้อยไปเอามาจากไหนเนี่ยมันอยู่กับบ้องกัญชาไทยเสียดายของจริงๆอุตส่าห์จะเก็บไปทำโคมไฟซะหน่อย <laughs> มาเสียดายของมาได้เวลาใช้ chopper ขอให้โชคดี นี่อ้าวเฮ้ยวืด เอ้ยอ้าวเฮ้ยวืด อ้าวเฮ้ยวืด เฮ้ยวืด วืดไม่วืดแล้วร่วง โชคดี แหมเกือบไปแล้วไหมล่ะไปกลับยานแม่ อุ้ยเสียของ แต่แหล่งที่มานี่สุดจริง <laughs> เฮ้ยไปขึ้นรถรีบออกไปจากที่นี่ อย่างน้อยก็ได้ RPG มาฟรี ขึ้นละ ไปซานฟิโร ไปครับ เอายานแม่ไปที่ซานฟิโร ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 เมาเมารู้สึกเมารู้สึกเมาเมื่อกี้จอดรถทำไมอ่ะนายควรขับเนอะฉันไม่ได้ขับมา15 ปีแล้วก็เห็นขับได้อยู่อ่ะก็ใช่อยู่ดีๆลกขึ้นมาต้องนับเลขในใจเพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่านอยู่ เวนเอ้ยฉันต้องรีบโทรหาซีซ่าเฮ้ยซีซ่าไม่มีเวลาจะคุยด้วยนะฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่ซานเฟียโรเดี๋ยวจะไปเจอแกและแคนเดิลที่โรงรถที่ฉันชนะได้มานะไปเจอกันนะ โอ้ ดีนะไม่มีผลข้างเคียง ถ้าเกิดว่ามันเมาตามมาในนี้นะ เฮ้ยนายไม่อยากลองบ้างเหรอผสมซารัสไปนิดหน่อยลงในค็อกเทลบวกกับของเนปาลด้วยเอามันออกไปนะพวกฉันมองไม่เห็นเว้ย เฮ้ยใจเย็นนะน้องชายนี่ของดีเลยนะเอาออกไปนะไอ้แม่ย้อยฉันเตือนนะโอ้ใจเย็นดิพวกก่อนอื่นเลยนายนี่มันนักฆ่านะพวกอย่างสองฉันไม่เคยคิดไม่ดีกับแม่ของฉันเธอไม่ทำหรอกนะแล้วสามเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเพราะงั้นเย็นไว้ โทษทีพวกฉันไม่ขับเวลาจะหมดสตินะโอ้ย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  โถ่ ดีนะทำไม่ถ้าดูดป่านี่ไปแล้ว แล้วไอ้อลูมิเนียมฟอยล์มีไว้ทำไมเนี่ย ป้องกันการสะกดจิตยังไงล่ะเพื่อน สะกดจิตนะ ภาพเสียงหรืออารมณ์ต่างๆ โดยใช้คลื่นไมโครเวฟ นายรู้ไหมว่ารัฐบาลใช้จานดาวเทียมสอดส่องประชาชนทุกฝีก้าวเลยนะ ไม่อะ 23 แล้วนายรู้ไหมว่าชิ้นส่วนศาสนากี่ชิ้นถูกเก็บไว้ในเพนตากอน ไม่รู้อะ 23 แล้วนายเห็นภาพลวดลายที่มารวมตัวกันไหม นี่พวกฉันเองก็แทบเห็นภาพลวดลายอยู่แล้ว เอาควันบ้านั่นออกไปจากหน้าฉันนะ มาถึงซานเฟียโรฮะ นี่ไงล่ะน้องชายซานเฟียโร เมืองแห่งหลอนประสาท ให้ตายสิไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ไม่มีที่ไหนหลบหนีพวกรัฐบาลได้หรอกเพื่อน โอเคคุณซานเฟียโร แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่โดเฮอร์ตี้ทางตะวันออกซานเฟียโร ระหว่างกาเซียและอีสเตอร์บาซิน มาที่ที่เราคุ้นเคย RP อยู่ตรงนี้บ่อยมาก <laughs> จอด ที่นี่เหรอ โอ้พระเจ้าช่วยเพื่อน ยังก็ลืมให้ค่าจ้างทำความสะอาดอย่างนั้นเนอะ เรียบร้อย แหมนี่ไง ที่ที่เราคุ้นเคยแหมคิดถึง RP จริงเลย วันวานที่เล่น โอเคครับ เอาไปว่าวันนี้แหมวันนี้เมาได้ที่เอ้ยขอบคุณครับ <laughs> เมาได้ที่กับภารกิจ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ GTA San Andreas คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลย ถ้าเกิดว่าลุงพีแพกภาคแพกว่ะ <laughs> ภาคผิดแปลผิดยังไงต้องขอไปนะครับเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ